บีจีโกครับวันนี้เป็นศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายครับที่สนามลีโอสเตเดียมครับ บางกอกกลาส เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของ บี ซี ซี เอฟ ซี ครับ ทีมในศึกดิวิชั่นสองครับ เกมนี้บางกอกกลาส เอฟ ซี มีการ ปรับทัพหลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับ นักเตะ ตัวสำรองหลายๆคนครับได้โอกาสลงสนามเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงในวันนี้ครับ นี่ครับเฉลิมเกียรติสมบัติปันครับองอาจทองประเสริฐ ณัฐพลสุขชัยครับวรุษบุญสุข ต่างได้รับโอกาสลงสนาม ถือว่าเป็นต่อพอสมควรครับสำหรับทางบางกอกกลาส เอฟ ซี เกมนี้เดิมทีต้องเล่นที่สนามแพทสเตเดียมครับแต่ด้วยปัญหาโปรแกรมครับชนกันกับ ท่าเรือครับซึ่งเป็นเจ้าของสนามครับ ต้องโยกมาเล่นที่สนามลีโอสเตเดียมครับผลเกมมาบีจีได้ลุ้นโอกาส ปั่นฟรีคิกของกินไข่แก้วครับ แต่ว่าบอลไปเข้ามือของผู้รักษาประตูของ บี ซี ซี ได้โขยครั้งโดยสุชาติสารีพิมพ์ครับ ก็ยังไม่เป็นประตูครับบางกอกกลาส เอฟ ซี เหนือกว่าครับ ทั้งการครองบอลแล้วก็ โอกาส จังหวะทำประตู นี่ครับต่อบอลกันแล้วก็มีโอกาสสับไกลยิงด้วยขวาแล้วก็เป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยทัศนพงษ์หมวดดารักครับ ประตูแรกอย่างเป็นทางการของเจ้าโอ๊ตครับ หนึ่งศูนย์ครับบางกอกกลาส เอฟ ซี ขึ้นนำครับนี่ครับหาช่องเจาะไม่ได้ทำชิ่งใกล้ๆแล้วก็ ตัดสินใจส่องด้วยขวาครับบอลเลี้ยวโค้งเข้าประตูไปครับ ยิงได้สุดสวยเหลือเกินครับ มีโอกาสลงสนาม แล้วก็ไม่ทำให้แฟนบอลบีจีผิดหวังครับนี่ครับได้โอกาสยิงถือว่าเป็น ลูกถนัดแล้วก็ เราได้เห็นโอกาส ได้ยิงบ่อยๆครับ ของเจ้าโอ๊ตในการเล่นในศึกดิวิชั่นสองครับ มีโอกาสเล่นชุดใหญ่อย่างบางกอกกลาส เอฟ ซี ก็ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพให้แฟนบอลได้เห็นครับ หลังจากเสียประตู บี ซี ซี ก็ได้โอกาสยิงประตูบ้างครับ จากผู้ยิงของกิตาวีอักษรศรีครับแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป บีจีบุกมาบ้างครับแมทธิวสมิธได้โขกกลับไปทางเสาไกลแล้วก็เป็นวรุษบุญสุขครับยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ขึ้นโขก ตุงตะข่ายครับบางกอกกลาส เอฟ ซี ขึ้นนำไปแล้วครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ลูกเตะมุมของพกินไก่แก้วครับเปิดไปเสาไกลครับ แมทธิวสมิธมงย้อนกลับมาแล้วก็วรุษครับแม้จะตัวเล็กกว่าครับแต่ว่า ขึ้นเทคได้สูงเหลือเกินครับ นี่ครับ ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ สะบัด ศีรษะ ส่งบอลเข้าประตูไปครับ คือสมิธนี่ อาศัยรูปร่างที่ใหญ่กว่าครับมงกลับมานี่แนวรับ บี ซี ซี ยืนตำแหน่งผิดพลาดกันหมดแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์ครับบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ นี่ครับสกอร์เพิ่งเปลี่ยนครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ บี จี มาอีกครั้งครับ เกมรุกต่อบอลกันขึ้นมา แล้วไหลกลับไปที่องค์อาจพรหมประเสริฐครับ ยิงไกลด้วยขวาแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ หายหน้าหายตาไปนานครับแล้วก็ช่วงท้ายครึ่งแรกครับได้ฟรีคิก ยิงกันอยู่สามคน เป็นภคินไก่แก้วครับยิงแล้วก็ตุงตาข่ายครับ สามประตูต่อศูนย์ครับภคินไก่แก้ว แอสซิสต์ไปแล้วครับ คราวนี้เป็นคนเผด็จศึกเองครับดูครับโอ้โห ยิงได้คมกริบครับกินไก่แก้ว ดูอีกครั้งครับ ยิงโค้งข้ามกำแพงครับผู้รักษาประตูพยายามจะพุ่งปัดแต่ว่า ปัดไม่โดนครับ สามต่อศูนย์ครับบางกอกกลาส แล้วก็หมดครึ่งแรกครับบางกอกกลาส เอฟ ซี นำสามประตูต่อศูนย์ครับ กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังสุภชัยคมศิลป์ได้ปั่นฟรีคิกด้วยซ้ายข้างถนัดแต่ว่าบอลมัน มุดไปชนคานครับ เสียดายครับเจ้าบอย จากลูกเตะมุมเปิดมาครับสมิธบงกลับไปแล้วก็ยิงสวนขึ้นมาทันทีครับ โดยณัฐพลสุดชัยครับ บอลข้ามคาน ครึ่งหลังมาพิชิเกตสโรครับตักมาแล้วก็เป็นสุชาติสารีพิมพ์ครับเอียวตัววอลเล่จังหวะนี้เป็นประตูที่สี่ให้กับบางกอกกลาสเอฟซีหนี บี ซี ซี เอฟ ซี ไปแล้วครับ เรียกพิชิเกตสโรครับมาแล้วก็ ตักไปให้กับทางสุรชาติครับ เอียวตัวกลับมาตะบันด้วยขวาครับโอ้โหแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าประตูไปเลยครับ ครึ่งหลังนี้โค้ชจุนส่งแนวรุกอย่างโตติแล้วก็อาริลอารายาลงสนามมาด้วยครับ ดูอีกครั้งครับมันเลยมาหมดครับสุรชาติโอ้โหวางเท้ายิงไม่ง่ายนะจังหวะนี้ แต่ว่าสุรชาติทำได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ยิงติดต่อกันหลายนัดแล้วครับสำหรับสุรชาติสารีพิมพ์ครับทั้งในฟุตบอล ลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยครับ ฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยทีครับสำหรับ ดาวเตะหมายเลขเก้าของบางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี ยังบุกต่อเนื่องครับ บอลมาทางกลับขวาอีกครั้งแล้วก็ได้มงโดยอาเรียลอารายาครับนี่เพิ่งหายเจ็บกลับมาครับ บินตรงมาจากคอสตาริกาครับ โตติเปิดลูกเตะมุมมาแล้วก็โขกเต็มศีรษะเลยครับ องอาจพวรประเสริฐครับโอ้โห กลับมาแล้วก็มงเรียกความมั่นใจได้แล้วครับ เหลียบอลจากเท้าโตติครับ เปิดไปเสาสองครับโอ้ลอยตัวขึ้นมามงสองคนครับ แต่ว่าบอลไปตกที่หัวองอาจพรประเสริฐครับ เต็มศีรษะเลยครับเต็มหน้าผากครับ ห้าศูนย์ ครับ ชมอีกครั้งโตติเปิดมานะฮะ ผู้รักษาประตูออกมาวืดครับ องอาจโถมไปทั้งตัวครับ แมทธิวสมิธดียิ้มเขินๆครับแม่ ถ้าไม่มีองอาจอยู่ตรงนั้นสมิธน่าจะเป็นคนที่ทำประตูได้ครับนี่ฮะ น่าดีใจเหลือรายประตูแรกในซีซั่นนี้ครับสำหรับองอาจพรประเสริฐครับ ดาวเตะฮาร์ดแมนของ บี จี บอลที่โตติได้ยิงครั้งแต่ว่าติดเซฟครับ เคลียร์บอลทิ้งออกไปครับ แนวรับ บี ซี ซี มาอีกครั้งโดยโตติ ได้บอลแล้วก็ไหลให้กับอารายายิงโอ้โห แต่ว่าโดนเซฟครับโอ้โห เอเรียลอารายาครับวันนี้ ยังไม่ใช่วันของเขาครับ เปิดมาอีกครั้งสลาวุธมาสุขเปิดมารับหลุดมือก็ส้มหล่นครับ สุรชาติสารีพิมพ์ ดูครับบอลจากสราวุธมาสุขครับมอง แล้วก็เปิดไปแล้วก็รับพลาดครับ สุรชาติจิ้มง่ายๆครับ แอเรียลเข้ามาแสดงความยินดีครับจังหวะนี้ บอลมันข้ามไปแล้วก็ อยู่ตรงนั้นพอดีครับสุรชาติ ประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนัดนี้ครับ มีโอกาสลุ้นแฮตทริก หกประตูต่อศูนย์แล้วครับสำหรับบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับบางกอกกลาส เอฟ ซี เอาชนะ บี ซี ซี เอฟ ซี ไปหกประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับ
มีมีโอกาสที่ดีนะที่ได้ลองทีมได้ผู้เล่นสำรองได้ออกมาเคลื่อนไหวบ้าง ก่อนเกมนี้เราก็ได้เตรียมวิธีการเล่นแล้วก็ได้จำลองเหตุการณ์ว่าเราจะเจอบอลที่เขาลงไปตั้งรับ เผื่อเล่นไว้สำหรับเราที่เล่นไทยลีกที่เจอทีมที่อ่อนกว่า ก็ จริงๆแล้วในเรื่องลูกเกมเนี่ย ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะว่ายังมีผู้เล่นหลายหลายคนที่โอกาสเล่นน้อยเนี่ย บางครั้งก็อาจอาจจะเหมือนคล้ายๆสนิมเกาะก็ต้องให้เวลาเขา แต่ครึ่งหลังเราเปลี่ยนผู้เล่นตัวหลักลงไปบ้างก็ทำให้เกมมันไหลลื่นขึ้นครับผม ทีมตอนนี้สภาพทีมถือว่าพร้อมมากเพราะว่าอาเรียนก็กลับมาแล้วแล้ววันนี้ก็ได้ลอง ดูจากการการเล่นเขาก็อาการบาดเจ็บก็หายแล้ว ก็คิดว่าแมตช์กับพัทยาเรียนเนี่ยจะลงเก้าสิบนาทีได้ก็ ต้องชมเขานะเพราะว่าสุรชาติเขาเป็นนักกีฬาที่ทุ่มเทให้กับสโมสรโดยที่ไม่คิดถึงตัวเองเลย ก็ขอชื่นชมน้องก็ให้เล่นน้องก็เล่น นะก็แต่ ถ้าเล่นอย่างนี้ต่อไปก็ร่างกายเขาก็จะแย่เลยแหละ <laughs> ก็ต้องต้องสลับบ้างครับผม